เฮิร์ตมากกว่านี้ก็ไม่ได้
อุ้ยอยู่ดีๆก็ลักไก่ยิงกันซันต้าเชคกี แถวๆนั้นแหละ
รถแอดมินเห็นออกรถใหม่เลย
โดยยังดีอยู่แต่มาตรงนี้ก่อนเปิดมาจังหวะนี้ได้ยิงจุงคอปเตอ
เอ้า ยิงโอ้โห คอปเตอร์คอปเอ๋ยคอปเตอร์
ร์
ธีรทรเปิดเข้ามาไม่มีใครได้โขกบอลตกอยู่หน้ากรอบเขตโทษบีจีเก็บได้วันเล่ไปทีหนึ่งใหม่ตรงกรอบครับ
บุญยองมาตรงนี้ให้ธีรทรยิงขวาซะงั้นโอ้โห ด้านหลังสุโขทัยนี่โค้ชก็นั่งยิ้มอยู่ รูปเกมที่แบบให้กำลังใจลูกทีมครับโค้ชต้น แล้วแถวสองสุโขทัยโดดม่วงยิงโอ้โห
โอ้ยโอ้โห เกือบหาย
ธีรัตได้บอลแล้วคล้องกลับมาให้คอปเตอร์คืนมา MJ ชิงจังหวะเดียวเล่นมาที่คอปเตอร์เปิดมงเรียบร้อยครับ go go go
โก นี่แหละครับภาพที่ ทุกคนรอคอยครับสำหรับทีม BG ครับพวกเขาได้เฮแล้วครับขึ้นนำไป1-0ครับจากลูกโขก
เอาจนได้ครับ1-0นะ
โอ้ยิ้มออกเลยครับ ทางด้านของ BG and the Gang นะครับคนที่ดีใจสุดๆอีกคนนึงคือเอ็มจรัสนะบอกโอ้กูแบกมาหลายอาทิตย์แล้ว <laughs> เพื่อนยิงแล้วครับดูครับไหลตามช่องไปนิวให้มาคอปเตอร์เปิดแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเป็น MJ นะครับโขกเข้าประตูไป คอปเตอร์เพื่อนวิ่งนิวราเมศหลุดขึ้นมาล็อกเข้าขวาหนึ่งทีเพื่อนรออยู่ป้ายออกซ้ายมา MJ ให้มานิวเปิดแล้วโขกไม่ตรงกรอบ ซานต้าไหลมาลูกนี้โอ้โหโดนดักทางมาแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้มีแทนพี่อู๋ก็เป็นพระอยู่ด้วยนะ
อ๋อ
เจริญพรด้วยนะให้พรไปแล้วนะสาธุนะครับตรงนี้มาสุโขทัยแล้วเรียบร้อ
ถ้าเรือไม่มี โอ้ย เรียบร้อยเก
ย เอาจนได้ครับประตูนี้ของเดนิสบูเลโลครับตีเสมอเป็น1-1ครับเห็นไหม
ยิงโคตรคม
หลวงพี่ให้พร ประตูมาเลย
โอ้โหเฮ้ยชาวนะ BG เพิ่งเฮแป๊บเดียวงานเข้าเลยครับแล้วดูทีรัตซีซั่นนี้แกเอานะซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ทีรัต
ฤดูกาลแรกแกในลีกยังไม่เท่าไหร่ครับซีซั่นนี้เปล่งปลั่งเลย
ให้มาทางด้านซ้ายนิวลเมศแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวแล้วดูมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เต้าแต่ส้มหล่นมาได้บอลด้วยครับนิวลเมศเลือกเปิดมาตรงกลางทะยานโกแล้ว โอ้โห
ได้ประตู
เอาจนได้ครับ
ครับโอ้โห2-1ครับบีจีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแต่แม่เหมือนมันมีจังหวะปัญหาฮะเดี๋ยวต้องมาดูนี่มันเข้าไปตอนไหนน่าจะควักกระบี่ออกมา
มันข้ามเส้นไปจังหวะที่ชนเสาปากนั่นแหละครับ
โอ้ goal line technology ต้องทำงานครับแบบนี้ขอความแน่ชัดหน่อย
มาตรงกลางแล้วให้จังหวะเดียวครับวีระเทพเปิด แล้วอุกลิกหน้าก็เอายิง
โอ้โหเอาเว้ยโอ้โห
เตะทิ้งแต่ติดครับ ม้วนกลับมาไอ้ข้างใน ทำชิงเปิดมง แล้วโอ้โหไปตกหลังตะข่ายครับปั๊มมาได้ครับซัสเซนให้มาที่เลสเซียบรอ แล้วทำชิงมาวีระเทพออกมาสานุการจังหวะเดียวทีละทอดปาดไปเสาสองชาลุเรียบร้อย โกโก้โก
โอ้โหเฮลั่นสตูเลยครับโอ้โห
้ ไปแซวแกหน่อยไม่ได้เพราะแกหม่งเยอะแกเลยเนี่ยครับ ด้วยเท้าให้ดูเลยฮะ
เอ็มบอกขอแย่ดูบ้างสิไม่ใช้หัวบ้างแล้วเบื่อแล้ว
เอาจนได้ครับ
เอมิลโรบักครับจังหวะนี้เข้าชาร์จเข้าประตูไป
วิจิตรเอาแล้วครับเอ็มจรันเปิดพื้นที่ว่างอาณาวินโจเจนมาขวาจ่ายติดแต่ยังขยันแล้วบอลเป็นใจเปิดไปสองหกแล้วโอ้โหข้ามคาน
โคก ยังไม่เจ็บคอเนี่ยกลับบ้านไปขออยากเจ็บคอว่ะยิงเยอะๆทีแล้วขึ้นมาครั้งหนึ่งครับบีจีเข้าขวาใส่เรียบร้อยเกล
ใช่ เรียบร้อยโก
แม่ไม่น่าไปขู่ครับแม่
พูดปุ๊บยิงปั๊บเล
ได้ประตูเลยครับ 2-0จากกัวเทียนอยู่
ย เอาจนได้ครับเอ็มจรันผมไปแซวเขาหน่อยเดียวว่าเขาเปิดมงเขาก็เลยไม่มงซะเลยวันนี้
ยิงโชว์ไปทีครับเอ็มจรัน ลองดาวซันโบนะที่14ประตูนะครับแล้วดูดำดีดำไม่ยอมยิงเรียบร้อยครับไล่มาแล้วครับไล่มาแล้วเผลอไม่ได้เลย
แล้ว โดำที่ดำตีไข่แตกมาเป็น1-2ครับ
ดูครับดูครับไม่ยอมครับ <laughs> บอลขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรครับแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเลยครับ เอ็มจรันนี่เสียง่ายเหมือนกัน บอลเนี่ยถ่ายไปถ่ายมาครับสุดท้ายแล้วบอลออกซ้ายไปดูครับออกซ้ายมาปั๊บเอียงแล้วยิงเสาแรกเลยครับโอ้โหใจเด็ดจริงนะยิงเสาแรก
เนี่ยพอระบดน้อยใจประตูน้อยก็มี2ประตูมาอย่างไว
ไปไงอยาก
ให้วีระเทพทำชิงจังหวะเดียวอีกครั้งนึงครับเอ็มจรันแล้วเห็นช่องตรงกลางและจ่ายมายังเป็นใจอยู่ครับออกขวามาจักรพันธ์เปิดติดบอลยังมาที่วีระเทพตรงกลางมี ให้ไปแล้วเลสลี่เล่นแตะให้ในกรอบเห็นว่าพลิกสวยมากกันดาววิลจิกเรียบร้อย
3-1ครับเอ็มจรัน
เอาจนได้ครับอีกหนึ่งประตูจากเท้าขวาลูกนี้ครับกดแบบเบียดเสาเข้าไปเลยฮะ
อู้แล้วแกยิงชนเสาเข้าอีกแล้วนะภาพย้อนไปประตูที่2เลยนะ
ครับ
มุมเดียวกันเป๊ะเลยครับโอ้โหดูครับเอ็มจรันวันนี้ นานๆทีนะไม่น่าวันนี้ฟ้ามืดๆนะฟ้าไม่เปิดนะเอาไปดูเกมของตามตีดำกันนะครับยังพอมีเวลาครับ2ลูกถ้าได้คืนกลับมาไว้ยังมีโอกาส
นี่ไง มาไวซะด้วย โย
5 ประตู โอ้โห5ประตูไปแล้วเพื่อนเอ๋ย
ไปแซวเขาว่าประตูมันน้อยนี่ยิงให้ดู
อยากเจ็บคอเป็นไงล่ะ
ประตูมาแล้ว
เกมรับเอ็มจรันวันนี้ก็มีช่องให้โดนโจมตีเหมือนกันครับดูดำดีดำเนี่ยเคาะไปเคาะมาหน้ากรอบเขตโทษครับสบโอกาสทีเดียว